มงคลที่แปด การรอบรู้ในศิลปะ ศิลปะต่างอย่างทางอาชีพ ควรเร่งรีบเรียนรู้ชูศักดิ์ศรี มีบางคนจนอับกลับมั่งมี ฉลาดดีมีศีลหากินพอ ศิลปะคือสิ่งที่แสดงออกถึงความงดงามและความมีสุนทรี โดยมีลักษณะของมันดังนี้คือ หนึ่ง มีความปราณีต สอง ทำให้ของดูมีคุณค่ามากขึ้น สาม ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สี่ ไม่ทำให้เกิดกามกำเริบ ห้า ไม่ทำให้เกิดความพยาบาท และ หก ไม่ทำให้เกิดความเบียดเบียน
ติดตามช่อง YouTube ของเรา กด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ